เดี๋ยวมันก็หนี
ไม่หนีฮะ
เข้าใกล้มันก็หนี ซูมวิดีโอ
ใครไม่เคยเห็นกิ้งก่าทะเลาะกันครับ มาดู <laughs> มือสั่น
จับกบนี่ ดูดิ เอาปั๊บแล้วก็เข้าขวด คนแม่งหัวดีที่ปีเลยแต่ถ้าตัวใหญ่ต้องเอามือจับ
เออ เออ
อ่ะพอมันเจอไฟมันไปไม่เป็น
ใช่มันจะไฟส่องหัวคาดหัวทำไม
นี่ก็น่าที่จับ แจ๋วเลย
ดูดูดูดิ
มองอะไร ดูกิ้งก่ามันบอกว่าเฮ้ยคนจะทะเลาะกันไอ้กิ้งก่าจะทะเลาะกันคงมายุ่งอะไรเออ
ยังไม่ได้คนทะเลาะกันเลยสัตว์ยังทะเลาะกันเลย
เออ กิ้งก่าจะทะเลาะกันพวกมึงมายุ่งอะไร
อ้าว
<laughs> ออกไปละ
แค่พูดอยู่อ่ะ